สวัสดีนะครับเพื่อนๆสวัสดีนะครับตอนนี้เพื่อนๆอยู่กับต้นสมภพนะครับคลิปนี้เราจะมาเจอกันในเรื่องของหัวข้อ ดินแข็งปลูกทุเรียนได้ไหมดินไม่ดีปลูกทุเรียนได้ไหมนะครับสืบเนื่องมาจากแฟนใน Facebook เนี่ยนะครับเห็นทุเรียนของต้นสมภพเจริญเติบโตค่อนข้างดีเนาะเขาก็จะถามว่าพี่ครับดินที่บ้านผมอยู่อีสานดินที่บ้านผมเป็นดินแข็งดินเหนียวพอไม่โดนน้ำมันก็แห้งปลูกทุเรียนได้ไหมนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูในคลิปนี้นะครับสำหรับแปลงนี้เป็นแปลงที่ถ้าใครเป็นแฟนใน YouTube ของผมเนี่ยเพื่อนจะเห็นเนาะเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูแปลงนี้เป็นแปลงที่ปลูกทุเรียนจากดินก้นบ่อนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่เพื่อนเห็นสีขาวสูงๆไปตรงนั้นไหมมันคือผนังของดินเนาะนะครับเพราะแปลงเนี้ยมันคือเนินอย่างนี้เป็นเขาเสร็จแล้วขุดดินเนี่ยออกไปขายหมดเลยนะครับเป็นหลุม มีน้ำขังอะไรน้ำท่วมเนี่ยผมก็ไปซื้อแปลงเนี้ยมาเพื่อพัฒนาเพื่อปลูกทุเรียนนะครับวิธีการก็คือดูดน้ำออกทั้งหมดนะครับขุดบ่อมา1งานเสร็จแล้วมาถมเพราะฉะนั้นนะครับพื้นที่แปลงเนี่ยที่เพื่อนเห็นอยู่เนี่ย1 ปีหญ้ายังไม่ขึ้นเนาะนะครับเพิ่งมาขึ้นตอนนี้มันปีที่2แล้ว เป็นดินก้นบ่อคำว่าก้นของก้นบ่อเพื่อนๆนะเพื่อนเห็นความสูงไหมตรงนั้นนะครับอ่ะ สรุปนะครับแปลงนี้คือปลูกจากดินไม่ดีนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆดูก่อนว่าทุเรียนของต้นสมภพการเติบโตเป็นยังไงนะครับแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูว่าดินที่ว่าไม่ดีเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงมันแข็งแบบไหนนะครับแต่ผมยังปลูกทุเรียนได้ดีนะครับเนื้อหาคลิปคือเป็นแบบนี้นะครับก่อนอื่นทุเรียนที่เพื่อนเห็นอยู่นี่คือทุเรียนปลูกจากดินก้นบ่อ160 ต้นปลูกระยะ 7x7 นะครับในพื้นที่ 7 ไร่นะครับบ่อประมาณสักงานนิดๆนะครับ อายุปลูกคือ2 ปี 9 เดือนนะครับตอนนี้ที่ผมถ่ายคลิปอยู่คือเดือนธันวาวันที่1ธันวาปี 67 นะครับแปลงนี้ผมคิดว่าอีก 6 เดือนต้นนี้สามารถที่จะแฝงลูกได้นั่นก็คือ5 พฤษภาของปีหน้านะครับผมคิดว่าคงจะเริ่มเอาผลผลิตได้ 4-50% ของแปลงนี้นะครับก็คือปีที่3 ปี 3 ปี 6 เดือนก็น่าจะเริ่มเอาผลผลิตได้เพื่อดูทรงก่อนนะครับก่อนอื่น อ่ะ2 ปี 9 เดือนนะครับทรงแบบนี้นะ นี่นะครับ2 ปี 9 เดือนนะครับ ถ้าทรงมันใหญ่ไซส์มันได้อายุ3 ปีกว่ามันก็พอที่จะแฝงผลผลิตได้เนาะนะครับอ่ะ เดี๋ยวดูการเติบโตกันสัก2 ต้น 3 ต้นในละแวกนี้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆดู นี่เห็นไหมนะครับนี่ ดูไปถึงต้นนู้นด้วยนะครับนี่2 ปี 9 เดือนนะครับเพื่อนๆดูนะ หลายๆคนถ้าดูปั๊บอ่ะ ก็จะสงสัยอีกคนไทยที่ขี้สงสัยแต่เป็นเรื่องที่ดีนะครับนี่นะครับเวลาคุณดูข้อมูลอะไรนะครับคุณต้องตั้งข้อสงสัยก่อนคนมักจะสงสัยว่าไอ้การเติบโตแบบนี้ผมโกหกมา2 ปี 9 เดือนจริงไหม digital footprint นะครับสำหรับช่องผมมีคลิปประมาณสัก 200-300 คลิปละเพื่อนๆกลับไปดูในคลิปแรกๆในช่องเพื่อนๆจะเห็นแปลงนี้เลยน่าจะหลังปลูกประมาณสัก 2-3 เดือนนะครับแต่ถ้าเป็นคนใน Facebook ของผมเนี่ยแปลงนี้นะครับจะมีตั้งแต่เริ่มขุดบ่อเลยเริ่มดูดน้ำขุดบ่อปลูกวันแรกจะลงวันที่ไว้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นเป็น digital footprint นะแต่ถ้าใครเป็นแฟนช่อง YouTube ของผมเนี่ยเขารู้อยู่แล้วเพราะถ่ายแปลงนี้หลายคลิปมากนะครับอ่ะ อีกข้อสงสัยหนึ่งคือคุณใช้ทุเรียนไซส์ไหนปลูกผมปลูกแปลงนี้ผมใช้ไซส์150 บาทนะครับคือถ้าเราเอาต้นพันธุ์ก่อนปลูกนะมาวางกับพื้นเนี่ย สูงประมาณนี้นะครับ2 ปี 9 เดือนได้แบบนี้นะครับอ่ะตอนนี้เราปูพื้นกันแบบนี้แล้วนะครับ โอเคไปประมาณ3 นาทีละเดี๋ยวดูกันอีกสัก2ต้นก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูดินนะครับหัวข้อของดินก็จะมี2ประเด็นเนาะคือดินแข็ง และดินไม่ดีนะครับดินเหนียวลักษณะว่าดินเหนียวดินไม่มีอินทรีย์วัตถุอะไรเทือกๆนั้น นะครับ หลายๆคนถ้าเคยติดตามช่องต้นสมภพเนี่ยจะรู้ว่าผม มีความคิดในเรื่องดินไม่เหมือนใครนะครับผมปลูกทุเรียนผมไม่เคยยุ่งกับดินเลยไม่เคยปรับปรุงดินไม่เคยใดๆทั้งสิ้นเพราะผมมีความเชื่อว่าดินในประเทศไทยมีคุณภาพที่สุดยอดนะครับและมีถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆเนี่ยเราสุดยอดกว่าทุกประเทศอยู่แล้วนะครับเพราะเราเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของโลกโดยความเชื่อของคนไทยเรานะครับเพราะฉะนั้นนะครับวิธีคิดง่ายๆคือในเมื่อดินคุณมีคุณภาพดีอยู่แล้วเนี่ยคุณก็ใช้ข้อได้เปรียบตรงนี้คือเราไม่ต้องไปยุ่งกับดินมากเรามา ลงทุนในเรื่องของระบบน้ำในเรื่องของการให้ปุ๋ยให้ยาที่เหมาะสมนะครับทุเรียนก็เจริญเติบโตได้ดีอยู่แล้วนะครับแม้แต่ในดินก้นบ่อแบบแปลงนี้นะครับแปลงเนี่ย พื้นสวนเนี่ยปีหนึ่งหญ้ายังไม่ขึ้นเลยนะเพื่อนนะเพราะว่าดินมันแย่จัดแต่ทุเรียนเติบโตได้ดีนะครับเพราะมีวิธีคิดและบริหารจัดการที่ผมจะมาพูดให้ฟังในคลิปนี้เนี่ย วิธีคิดและวิธีบริหารจัดการเนี่ยผมพูดให้ฟัง อยู่ใน 200-300 คลิปในช่องผมเนี่ยนะครับก็คือการจัดการและได้ทุเรียนแบบนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูดินนะแปลงนี้ เพื่อนดู2 ปี 9 เดือนนะครับ แปลงนี้นะครับสิ่งที่ผมเข้ามาวันนี้ในความจริงแล้วคือผมเข้ามาแต่งกิ่งเพราะว่ามันจำนวนกิ่งมันเยอะนะครับพออายุที่อีกสัก6 เดือนผ่านไปเนี่ยเมื่อกิ่งมันเยอะกิ่งมันจะเล็ก ทรงเนี่ยมันใหญ่พอที่จะไว้ลูกได้แล้วเนี่ยทรงเนี่ยนะครับผมคิดว่าเนาะอีก 6-7 เดือนเนี่ยแต่ว่าพอกิ่งเล็กเนี่ยปริมาณการแฝงลูกมันก็จะไม่ดีเนาะดังนั้น ที่ผมเข้ามาจุดประสงค์หลักวันนี้คือเลือกจำนวนกิ่งเนาะต้นหนึ่งมีประมาณสัก15 16 ถึง 25 กิ่งเพียงพอแล้วนะครับก็สรุปก็คือตัดกิ่งแต่งกิ่งนั่นเองนะครับก็มานึกถึงเรื่องของดินนะครับอ่ะโอเค แฟน YouTube ก็ถามว่าพี่ครับดินแข็งนะครับ ปลูกทุเรียนได้ไหมเพื่อนดูนี่ วิธีการบริหารจัดการนะขั้นแรกดูก่อนคำว่าดินแข็งก่อนนะครับไอ้ดินไม่ดีเดี๋ยวดูตามกันนะครับต้นนี้คือต้นซ่อมใบมันเหลืองๆนี้ไม่ต้องไปสนใจเพราะมันเพิ่งซ่อมนะครับซ่อมจากทุเรียนเข่งนี่เนื้อหลัวที่ผมปลูกไว้นะครับแต่ว่าเวลาที่เราทุเรียนในเข่งมาปลูกเนี่ยนะครับแน่นอนอาการใบเหลืองอย่างนี้มีนะครับสาเหตุเพราะรากแตกบ้างอะไรบ้างปล่อยเข้าไปนะครับเดี๋ยวเขาตั้งตัวได้นะครับ สิ่งที่จะให้ดูเพื่อนๆดูวิธีการให้น้ำทุเรียนเล็ก นะครับ ทุเรียนเล็กจะเติบโตดีนะครับ คือต้องให้น้ำลงลึกเฉพาะจุดเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนเห็นไหมหัวกระแทกลงแค่นี้แค่โคนต้นแค่นี้40 นาทีผมต้องการน้ำลงลึกแบบนี้ ไม่ต้องการวงกว้างนะครับแต่กลับกันนะครับนี่ทุเรียนอายุ 2 ปีกว่า วงน้ำผมต้องการวงกว้างรอบทรงพุ่มรอบโคกนะครับแตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ เมื่อน้ำอยู่แค่ตรงนี้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือโคกทุเรียนตรงตีนเนี่ยจะแข็งและแห้งแห้งยังไงเพื่อนๆดูผมจะเอานี่ ไปขุดมาให้ดู นะครับ เดี๋ยว ผมถือให้เพื่อนดูดีฝ่านะครับคำว่าดินแข็ง ผมคิดว่า ถ้าเอาก้อนดินมาปาหัวคนแตกอะเพื่อนเพื่อนดูเนาะ อันนี้คือน้ำอยู่นู้นผมต้องการแค่นั้นนะครับไม่เหมือนต้นใหญ่ต้นใหญ่เปียกทั้งโคกนะครับอันนี้คือเทคนิคการให้น้ำของต้นสมภพเนาะมันเปียกแค่นั้นเพราะฉะนั้นแถวนี้จะไม่ได้น้ำเลยนะครับสิ่งที่เพื่อนๆจะเห็นอ่ะผมทาให้ดู ดินคืออะไร ไม่ใช่หน้าดินนะเพื่อนมันคือก้นบ่อเนี่ยเห็นไหม เพื่อนเคยขุดบ่อเคยไปดูเขาขุดบ่อไหมเนี่ยดูดิน ขาวแงแก่นะครับถามว่าไอ้ดินขาวๆเนี่ยมาจากไหน มาจาก ในโคกเนี่ย เพราะเขาขุดมาเนี่ยแต่ดินแดงๆเนี่ยคือดินที่เอามาปลูกนะเพื่อนเอามาปลูกไอ้ต้นนี้เนี่ยดินแดงเนี่ยคืออยู่ในหลัวเอามาปลูกไอ้ต้นนี้ส่วนไอ้ดินที่มากองโคกทั้งหมดมันขาวอย่างนี้นี่ขาวอย่างนี้เขาก็ขุดมาไงเพื่อนนี่เห็นไหม เห็นไหมเนี่ยไอ้ดินแดงๆไม่ใช่นะครับดินแดงๆนี่เป็นหน้าดินซื้อมาเพื่อปลูกต้นนี้ต้นนี้ผมเป็นคนปลูกเอง เพื่อนดูเห็นไหมเนี่ยถ้าไม่ได้น้ำผมจะบอกว่านะครับดินทุกที่ในประเทศไทยนะครับถ้าไม่มีน้ำนะครับมันจะแข็งอยู่แล้วเพื่อดู ขุดให้ดู เห็นความแข็งของมันไหมเนี่ย ถ้าสมมติเอาจอบมาขุดตรงนี้เพื่อนคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น มันก็เด้งป้อง <laughs> มันขุดไม่เข้านะครับเพราะฉะนั้นนะครับคำตอบของคำถามเนี่ยเพื่อนดูถ้ามันไม่โดนนะอันนี้ขนาดเป็นหน้าดินนะหน้าดินก็ยังโอเคเป็นอย่างนี้อยู่นะครับแต่ถ้าเป็นดินของโคกนี้เขาเองเนี่ย ขาวอย่างนี้เลยนะนี่เห็นไหมเนี่ยนิ้วไม่ต้องไปเนี่ยนิ้วเสาะไปเนี่ยได้แค่นี้ เห็นไหมถึงความแข็งของมัน มันก็คือดินก้นบ่อที่ขุดมานั่นเองนี่นะครับดินที่อยู่ ไหน อยู่ในโคกของทุเรียนที่โตดีเนี่ยเพื่อน นะอยู่ในที่มันโตนะเนี่ยก็คือใช้ดินอันนี้ปลูก เพื่อนดูเนี่ยก็อยู่นั่นแหละครับอ่ะทีนี้ สิ่งที่ผมจะบอกคือนะครับ คำถามคือพี่ครับดินของผมเวลาไม่โดนน้ำมันแข็งและมันแห้งผมจะบอกว่าดินทุกดินในประเทศไทยนะครับถ้าไม่โดนน้ำมันแข็งและมันแห้งหมดนะครับ ทุกดินนะครับเนี่ยเพื่อนดูพื้นสวนตัวเองเลยนะครับเอาจอบไปขุดดิคุณไม่เข้าหรอกครับไม่ว่าหรือคุณไปดูสวนทุเรียนที่สวยงามแค่ไหนก็ตามนะครับปลูกทุเรียนได้ดีสวยเสมอยังไงก็ตามคุณลองเอาจอบไปขุดที่พื้นสวนสิครับกระเด้งป้องปังอะนะครับเพราะว่ามันไม่โดนน้ำหลักการง่ายๆคือ คุณต้องให้น้ำได้อย่างเหมาะสมและรักษาความชื้นที่โคนต้นให้ดีนะครับอย่างการปลูกทุเรียนเนี่ยใครบอกว่าโคนพี่ครับดินผมที่โคนทุเรียนแห้งมากเลยอันนี้ทุเรียนคงจะโตไม่ดีนะครับเพราะหลักการให้น้ำของทุเรียนคือต้องรักษาความชื้นบริเวณโคนต้นให้ดีนะครับเนี่ยการเติบโตแบบนี้นะครับเพราะผมใช้หลักการนั้นดินที่โคนต้นของผมเนี่ยไม่มีคำว่าแห้งมันชื้นๆหมาดๆรดน้ำนี่คือ40นาทีวันเว้นวันหรือวันเว้น2วันนะครับ เราไปเช็คดินถ้าดินเริ่มหมาดๆใกล้จะแห้งเราเติมแล้วเราไม่ปล่อยให้ดินแห้งนะครับหรือแห้งก็ไม่มากนะครับอย่าว่าแห้งจนแบบ ฟักไปมีแต่ฝุ่นอย่างนี้ทุเรียนโตไม่ดีแน่เพราะรากทุเรียนเนี่ยมันอยู่ตามผิวหน้าดินนะครับมันต้องการความชื้นหล่อเลี้ยงมันอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นผมจะบอกว่าคนที่พูดว่าพี่ครับดินผม แข็งไม่ดีมีคุณภาพ คุณบริหารจัดการได้ด้วยการให้น้ำนะครับ ดินคุณไม่ดี คุณใส่อินทรีย์วัตถุ ใส่มูลสัตว์ ใส่ปุ๋ยหมัก ปรับปรุง แต่แปลงนี้ไม่เคยใส่นะบอกก่อนนะครับ นี่นะครับ บอกก่อนไม่เคยใส่นะครับ อย่างมากก็เคยใส่ขี้วัวทีเดียวนะครับ ดินไม่ดีใส่มูลสัตว์ใส่ขี้วัว ดินธาตุอาหารน้อย ใส่มูลสัตว์ใส่ขี้วัวเสร็จใส่ปุ๋ยที่มี NPK นะครับเพื่อเพิ่มธาตุอาหารแค่นี้เองทุเรียนคุณปลูกได้แล้ว ดังเหมือนที่ผมปลูกนะครับ จากนั้นนะครับบางคนบอกดินเหนียว ดินเลว ปลูกได้ไหม เพื่อนๆดูการเติบโตแบบนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าดินแปลงของผมอะ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ชัดเจนอะมันเป็นยังไงนะครับ เนี่ย เห็นไหม2 ปี 9 เดือน การเติบโตแล้วโอ้ยอย่าให้พูดนะครับ ปุ๋ยใส่เยอะไหมแปลงนี้อายุขนาดนี้ใส่ปุ๋ยอยู่ 2 4 6 กำมือต่อต้นต่อเดือนแบ่งใส่ทุก 15 วันก็ 15 วัน 3 กำมือเนาะแต่ตอนนี้ใส่เดือนละครั้งแล้วนะครับ เดือนหนึ่งก็ประมาณ 5-6 กำมือนะครับ ตามอายุของเขาอ่ะเพื่อนดู เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าไอ้ดินที่มันอยู่ในโคกที่ทุเรียนโตดีแบบเนี้ย2 ปี 9 เดือนเนี่ยปีหน้าผมจะเอาลูกเนี่ย มันเป็นแบบไหนนะครับ มันก็ต้องขุดดูใช่ไหมเพื่อนนี่นะครับ มันเป็นแบบนี้ ขาวแงเก๋ นี่นะครับสาเหตุเพราะเขาขุดดินขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อที่จะเอาไอ้ต้นเนี้ย ลงไปปลูกนี่ต้นนี้มีหลัวอยู่เห็นไหมนี่ดิน เห็นไหมไม่ใช่ลูกลังลูกเลิงหรอกต้นสมภพมันไม่เคยหรอกครับ งบไม่มีสมัยก่อนอะทำงานประจำเนาะแล้วงบเราก็ไม่ได้มากมายนะครับพ่อแม่เขามีที่ดินให้ผมก็มาลงทุนในที่ดินของพ่อแม่เขานะครับ ถึงเวลาเราก็ ลงทุนในงบจำกัดเดี๋ยวถึงเวลาได้ผลผลิตเราก็แบ่งให้เขาแล้วเราก็เอามาส่วนหนึ่งนะครับการทำงานคือแบบนี้เนาะไม่ใช่ว่าพ่อแม่ให้ตังค์อย่างนี้ไม่มีนะต้นสมภพไม่เคยได้แบบนั้นนะครับ นี่เพื่อนเห็นไหมการเติบโตเป็นไง เห็นกันอยู่แล้วเนาะ เนี่ยมองไปทางไหนมันก็โตดีนะครับมันก็มีซ่อมบ้างในละแวกนี้10 20 30 ต้นมีซ่อมซ่อมก็ซ่อมกันไปนะครับตายก็ซ่อมกันไปทุเรียน เห็นไหม นี่ นะครับสูงกี่เมตร1 2 3ก็ผมยืนเทียบให้ดูแล้วเนี่ยในโคนต้นทั้งหมดเนี่ยมันคือดินชนิด เดียวกันมันก็คือไอ้ขาวๆแง่ๆนั่นแหละครับแค่มันไม่มีหญ้านะครับ หลายๆคนนะครับ ปลูกในดินที่ ไม่ดีแม้แต่หญ้ายังไม่ขึ้นนะครับ เมื่อมันมีน้ำนะครับ สิ่งมีชีวิตก็จะเกิดนั่นก็คือหญ้าเมื่อหญ้าค่อยๆขึ้นคุณใส่ปุ๋ยปรับปรุงนู่นนี่นั่นนิดหน่อยหรือไม่ปรับปรุงเลยแต่คุณใส่ปุ๋ยเนี่ยนะครับ พืชมันจะเติบโตได้เองเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติอันนี้คือข้อได้เปรียบของดินในประเทศไทยเพื่อนๆเห็นไหมนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าคุณบริหารจัดการเรื่องน้ำได้ดีให้ปุ๋ยพ่นยาป้องกันแมลงให้ถูกต้องนะครับทุเรียนปลูกได้ทุกดินที่ยากขึ้นอันนี้คือสโลแกนของต้นสมภพเนาะนะครับส่วนใครที่บอกว่า ซื้อหน้าดินมาเสร็จปั๊บยังจะต้องมาหมักดินอีก ต้องมาปรับปรุงดินอีกมันก็ดีเพื่อนๆแต่เหมือนคล้ายๆกับ เรามีของดีอยู่แล้วแต่เราจะปรับปรุงสิ่งนั้นให้ดีขึ้น ผมว่ามันก็แปลกๆสำหรับผมคือเรามีของดีคือมีดินดีอยู่แล้วสิ่งที่ผมจะทำคือผมจะใช้ประโยชน์อันเนี้ยที่เรามีมากกว่าประเทศอื่นมีมากกว่าอิสราเอลมีมากกว่าประเทศอื่นนะครับ มีดินดีอยู่แล้วเราไม่ต้องไปยุ่งกับเขาปลูกลงไปนะครับแล้วก็ใช้เทคโนโลยีการจัดการเช่นระบบน้ำสมาร์ทฟาร์มการให้ปุ๋ยที่ ตอบโจทย์ตรงจุดไหนให้น้อยที่สุดเท่าที่เราจะให้น้อยได้นะครับแต่ทุเรียนเติบโตดีที่สุดและเข้าเป้าเข้าเกณฑ์นะครับเพื่อประสิทธิภาพที่สูงสุดเนี่ยคือการใช้ข้อได้เปรียบไม่ใช่ว่าดินเราดีอยู่แล้วแต่เราทุ่มอินทรีย์วัตถุลงไปใส่ปูนขาวใส่นู่นใส่นี่ใส่นั่นคุณจะปรับปรุงดินให้ดีขึ้นไปแต่คุณ drop ทางด้านอื่นหมายถึงคุณไม่เข้าใจเรื่องการให้น้ำไม่เข้าใจเรื่องการให้ปุ๋ยคุณปลูกทุเรียนยังไงก็ไม่ประสบความสำเร็จหรอกครับไม่ใช่เฉพาะทุเรียนนะแม้แต่พืชอื่นๆก็ด้วยนะครับเวลาเราทำงานอะไรเราก็ต้องรู้จักใช้จุดเด่นของเราจุดเด่นของประเทศไทยคืออะไรดินดีนั่นเองนะครับโอเคแม้แต่ดินขาวๆก้นบ่อเพื่อนปลูกทุเรียน2 ปี 9 เดือนเป็นไงเห็นไหม เห็นไหม มันชิวอะนะครับถ้าคุณเข้าใจนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเป็นคำตอบของดินแข็ง จัดการยังไงนะครับดินไม่ดีจัดการยังไงนะครับ โอเคนะครับนี่ต้นสมภพทำให้ดูเห็นกระตาเนาะนี่ ถ้ามันเนี่ยถ้าน้ำไม่โดนเนี่ยเพราะว่าผมตัวนี้ตัวเล็กเห็นไหมผมโฟกัสน้ำไปตรงนั้นน้ำไม่โดนเป็นไงแข็ง นี่ดูสภาพเขา นี่มีคนก็ชอบมาเถียงกับผมว่า บ้านเขาดินไม่ดี <laughs> คุณนักดูหญ้ามันยังไม่ขึ้นเลยอ่ะเนี่ยสังเกตเห็นนี่เห็นไหมนะครับเห็นไหม แม้แต่หญ้ายังไม่ขึ้นเลยไอ้พวกนู้นพ่นยาเอาเนี่ยเพราะผมคุมวงน้ำให้น้ำเป็นตัวจัดการทุกอย่างแต่นะครับถ้าเป็นต้นอย่างงู้นผมขยายวงน้ำแล้วเพราะต้นเขาใหญ่นี่เห็นไหม หญ้าขึ้นหมดแล้วแต่ว่าใช้ยาฆ่าหญ้าเอาเพื่อนสังเกตเนาะแต่ต้นนี้เป็นไงพอไม่มีน้ำเกิดอะไรขึ้นครับ หญ้ายังไม่ขึ้นเลยเพราะฉะนั้นนะครับน้ำช่วยเพื่อนๆได้ทุกอย่างถ้าคุณบริหารจัดการน้ำได้ดีทุเรียนก็โตได้ดีนะครับอ่ะคลิปนี้ลาไปก่อนอย่าไขว้เขวเนาะอย่าไปยุ่งกับดินมากเกินความจำเป็นนะครับ จงใช้เหตุใช้ผลในการทำงานงานสวนงานเกษตรให้มากนะครับนี่ บรรยากาศการให้น้ำแบบนี้ครับสำหรับต้นสมภพหวังว่าเพื่อนๆคงเอาข้อมูลนี้ไปใช้นะครับยกระดับการทำงานของงานภาคสวนเรานะครับต้นทุนต่ำผลผลิตดีการเจริญเติบโตดีนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยอ๋อแปลงนี้นะครับ การให้น้ำประสิทธิภาพสูงมากนะครับแต่เดิมตอนทุเรียนอายุ1ปีถึง2ปีนะครับผมให้น้ำเนี่ยผมเสียค่าไฟอยู่150 บาทนะครับผมก็ลง YouTube นะครับมีเพื่อนๆหลายคนเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างเราลงบ่อยๆเข้าเพราะว่ามันเป็นการจ่ายค่าไฟผ่านออนไลน์แล้วก็มีข้อมูลอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆผมลงซ้ำๆซ้ำๆหลายๆคนเชื่อเอาไปทำตามได้ผลดีกันหลายคนนะครับแต่นะครับณเดือนธันวาปี67นะครับค่าไฟผม80 บาท มีเทคนิคเคล็ดลับอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะลงให้คลิปให้นะครับก็คือมันใช้น้ำน้อยกว่าเดิมทำไมทุเรียน1-2 ปีใช้ค่าไฟในการให้น้ำ180 150 บาททำไมทุเรียน2 ปี 9 เดือนโตดีๆแบบเนี้ยที่จะเอาผลผลิตอย่างเงี้ยใช้ค่าไฟ80 บาทจริงไม่จริงทำคลิปไปแล้วนะครับมีใบจ่ายของการไฟฟ้ายืนยันซึ่งไอ้ใบจ่ายเนี่ยมันก็เป็นใบจ่ายเดียวกับตัวเลข ที่อยู่เดียวกับไอ้ใบจ่ายเมื่อ2 ปี 3 ปีที่ผมทำอะนะครับมันเหมือนกันมันมี digital footprint เดี๋ยวไว้คอยดูใครสนใจคลิปนี้ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดีครับ